เพจ three news ขอความช่วยเหลือไปยังผบตรบิ๊กโจ๊ก ที่ทำเรื่องช่วยตัวหนู แล้วก็โดยมีการสื่อสารผ่านปคมตำรวจไทยแล้วก็เพจทีนิว เขาก็ได้ ออกค่าใช้จ่าย มีการ ให้ที่พัก ให้ค่าข้าวให้ค่าเครื่องบินค่ะจนหนูได้กลับไทยค่ะ ก็ก็อยากจะขอบคุณไปยัง ผู้บริหารเพจทีนิวค่ะถ้าไม่มีเขาในวันนั้นหนูก็คงไม่ได้กลับไทยในวันนี้ หนูก็คงจะตายแล้วจริงๆ ที่ดูไบใช่ไหมคะพอไปเจอสถานการณ์แบบนั้นหนูอยู่ไม่ได้หนูทำงานไม่ได้เงินหรือว่าไม่ได้ลูกค้าให้เขา เขาก็จะมาว่าเราแล้วก็จะขายต่อเราไปอีกที่นึง
แล้วไปทำงานอยู่ประมาณกี่เดือนครับ
ทำงานอยู่
ไปไปทำงานอยู่ที่ดูไบประมาณกี่เดือนครับ
สามเดือนค่ะ
แล้วตอนที่เราถูกขายตัวไปแต่ละแต่ละที่นั้นอ่ะ มัน เป็นยังไงบ้างในการที่การเป็นอยู่การอะไร
เอ่อก็จะอยู่ในเอ่อเหมือนว่าเป็นบ้านเป็นบ้าน
ไปทำงานที่ประเทศดูไบแล้วได้รับการช่วยเหลือเพิ่งเดินทางกลับมาวันนี้นะครับ ก็น้องไอซ์ช่วยพูดนิดหนึ่งว่าการที่เราไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ถูกหลอกให้ไปทำงานค่ะเขาบอกว่าเป็นงานนวดแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะเป็นงานขายตัวโดยตรง โดยที่ว่าหนูไปทำนะคะเป็นวันที่สิบมีนาคม ได้ไปถึงที่ดูไบตอนสี่ทุ่ม แล้วเขาก็ให้เริ่มทำงานเลย โดยถูกหลอกจากคนชื่อเกสค่ะ